วันนี้จะมาทำปอเปี๊ยะนะจ๊ะ แต่ว่าจะเป็นไส้ใหม่ที่ยังไม่เคยทำมาก่อน เราก็อยากจะมีเมนูใหม่ๆ เมนูที่มันไฮโซขึ้นมานิดนึงนะคะ Sirin มั่นใจเลยว่า ลูกค้า Sirin ไม่เคยกินปอเปี๊ยะไส้นี้มาก่อนในชีวิต คุณผู้ชมทดสอบ ปอเปี๊ยะมันอร่อยนะ มันคือรสชาติปอเปี๊ยะแต่เราไม่ได้รส รสเนื้อของ
ตั้งแต่ Sirin ขายของมานะคะหลายปียังไม่เคยมีเหตุการณ์ที่ตลาดเขาขอยกเลิกเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รัก เช้านี้นะคะ หกโมงแล้ว ก็จะตื่นมาเตรียมตัวขายของนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นฝนตกแล้วก็ลมแรงมากวันนี้วันอาทิตย์นะลืมบอก เมื่อวานวันเสาร์ทางตลาดวันเสาร์นะคะเขาโทรมาบอกโดยตรงเลยว่าตลาดยกเลิกนะคะทางอำเภอเป็นคนโทรมาบอกเองวันนี้เราก็รอดูสถานการณ์ วันอาทิตย์ Sirin ก็เตรียมของไว้นะคะแต่ก็ไม่ได้เตรียมของเยอะแยะอะไรมากมาย ไอ้พวกปอเปี๊ยะของเรามันแช่แข็งอยู่แล้วตรงนั้นมันไม่มีปัญหา ผัดหมี่วันนี้ไม่ได้ทำนะคะแต่ทำข้าวผัดใส่กล่องไว้เกี๊ยวน้ำนะคะก็ทำไว้จำนวนหนึ่งทำไม่เยอะคุณผู้ชมประมาณสิบห้ากล่อง <laughs> ตั้งแต่ Sirin ขายของมานะคะหลายปียังไม่เคยมีเหตุการณ์ที่ตลาดเขาขอยกเลิกเลยคือลมมันแรงจริงๆนะ ลมแรงมากอยู่ทางเหนือ <laughs> แม่ค้าทางเหนือ เหนื่อยจังเลย เรารอดูสถานการณ์อีกสักนิดนึงว่า เออจะพอไปขายได้ไหมถ้าพอไปขายได้ก็ไปถ้าไปไม่ได้ก็ยกเลิกนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอดูสักนิดแล้วกันเนาะ ฝนตกคุณผู้ชมลมแรงมาก ลมกันโชกเป็นระยะระยะ คุณผู้ชมคะตอนนี้สิบโมงครึ่งแล้วลมเพิ่งสงบนะคะ สรุปเราก็ไม่ได้ออกไปไหนเพิ่งจะมาสงบช่วงช่วงสิบโมง สิบโมงสิบนี่เอง สองวันแล้วนะคะ เสียดาย Sirin ก็ตั้งใจว่าจะ ทำงานเดือนนี้เยอะๆไงเพราะว่ามันปีใหม่เนาะเราต้องใช้เงินเยอะ สู้กับดินฟ้าอากาศไม่ได้อะนะคะ ดีนะ Sirin ทำของไม่เยอะอะ อันไหนแช่แข็งได้เราก็แช่แข็งนะคะส่วนอันไหนที่มันแช่แข็งไม่ได้เดี๋ยว Sirin ก็เอามากินกันเองแล้วก็ไปแจกเขาไปแบ่งให้คุณปู่บ้างแล้วก็เพื่อนบ้าน ไปจัดการของของเรากันก่อน แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาทำกับข้าวกินกันเนาะ สบายๆไม่ต้องคิดมาก อย่าคิดมากอย่าคิดมาก เกี๊ยวต้มค่ะเกี๊ยวที่เราต้มไว้อะไรๆที่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ Sirin เอามาเรียงใส่กล่องให้มันสวยๆให้มันเป็นระเบียบ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปใส่ช่องแช่แข็งนะคะ เวลาเอาเขาออกมาละลายมันจะได้ละลายง่าย เอาไปขายรอบหน้านะคะ ตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเราเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืน ยังสดใหม่อยู่ Sirin ก็เขียนจำนวนไว้นะคะในนี้ทำได้สิบเจ็ดกล่องแล้วก็เขียนวันที่นะคะ ที่เราทำเมื่อวานเนาะเมื่อวานวันที่เท่าไหร่เมื่อวานวันที่เจ็ด อันนี้น้ำสต๊อกไก่ค่ะคุณผู้ชม เป็นน้ำสต๊อกไก่เข้มข้นเลยนะคะ ไก่เป็นตัวตัวชิ้นๆอยู่ข้างใน อันนี้ก็ต้องใส่ช่องแช่แข็งไว้นะคะ
อาตา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รัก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 มากเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ วันนี้มีเมนูใหม่ เมนูเก่าๆนั่นแหละแต่เอามา เพิ่ม เขาเรียกเพิ่มอะไรนะ เพิ่มไส้ วันนี้จะมาทำปอเปี๊ยะนะจ๊ะแต่ว่าจะเป็นไส้ใหม่ที่ยังไม่เคยทำมาก่อน อยากจะทำมาตั้งนานแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำแล้วก็ราคามันค่อนข้างจะสูง Sirin กำลังจะทำปอเปี๊ยะนะคะช่วงเทศกาล เราก็อยากจะมีเมนูใหม่ๆเมนูที่มันไฮโซขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อที่จะเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าเพราะช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนจับจ่ายใช้สอยนะคะช่วงช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่ อ้าว เมนูที่ Sirin จะทำนะคะก็คือปอเปี๊ยะเป็ด ไฮโซมาก ปอเปี๊ยะเป็ดนะคะเป็ดที่ซิลินใช้จะเป็นสันในเป็ดนะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงก่อน ซิลินอยากจะทำมาตั้งนานแล้วแต่ด้วยความที่ว่าเป็ดมันมีราคาสูงนะคะน่องเป็ดเนี่ยมันมันเหนียวเป็ดที่นี่มันเป็นเป็ดเป็ดที่มันบินได้อะค่ะไม่เหมือนเป็ดบ้านเราคนละพันธุ์คนละสายพันธุ์กันเลยความนุ่มอะไรเนี่ยมันจะไม่มีมันจะค่อนข้างเนื้อค่อนข้างจะเหนียวถ้าเป็นช่วงสะโพกนะคะที่จะกินได้ก็จะเป็นช่วงอกเป็ดที่เนี่ยมันจะมีหนัง มีชั้นไขมันที่หนามากๆนะคะมันจะไม่เหมือนเป็ดปักกิ่งหรือเป็ดทางเอเชียเวลาเราเอามาทำปอเปี๊ยะเนี่ยเราจะต้องเอาหนังออกให้หมดแล้วก็เก็บแต่เนื้อไว้ บังเอิญซิลินได้มาเจอ ไอตัว สันในเป็ดที่เป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่งเคยเจอที่ร้านนะคะถุงใหญ่ขนาดนี้ก็เลยอ่ะเดี๋ยวลองซื้อมา วันนี้ซิลินซื้อมาแค่กิโลครึ่ง เอามาลองทำดูก่อน ว่าปอเปี๊ยะออกมาแล้วรสชาติจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่ามันขายได้เราก็จะขายนะคะ ราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้สำคัญคือตอนนี้เราจะต้องลองทำออกมาก่อนแล้วลองชิมดูก่อนว่ามันพอจะขายได้ไหมถ้าขายได้ก็ดีขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็กินเองเนาะสบายๆไม่ต้องซีเรียส คิดซะว่าเป็นการทดลองดิฉันชอบอยู่แล้วอะไรที่ทดลองแบบเนี้ยถ้าอยากทำก็ลองทำถ้ามัวแต่คิดก็จะไม่ได้ทำนะจ๊ะอ้าวทีนี้วิธีการทำก็จะเหมือนการทำไส้ปอเปี๊ยะทั่วไปซิลินก็จะเอาไปบดก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เอามาผัดปกติเลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนที่ซิลินทอดเสร็จแล้วนะคะจะได้มาชิมพร้อมๆกัน ว่าจะเด็ด หรือดอย <laughs> คิดว่าน่าจะอร่อยนะคิดเอาเองนะ แต่คิดอย่างเดียวคงไม่ได้คงจะต้องลองทำดูอ่ะเดี๋ยวเราเอาเข้าเครื่องบดบดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะซิลินจะบอกให้ฟังอย่างหนึ่ง ระหว่างที่เราบดนะคะเขาจะมีกลิ่น กลิ่นของเป็ดอะค่ะค่อนข้างจะแรงนะคะ กลิ่นชัดเจน ไม่มีมันเลยคุณผู้ชม เนี่ยพ่อเลี้ยงบอกนั่งอยู่ตรงนั้นยังได้กลิ่นเลยอะว่าเป็นกลิ่นเป็ด กลิ่นเขาจะมีสาบนิดๆอะคุณเหมือนเนื้อม้าที่ประเทศฝรั่งเศสมีขายเนื้อม้านะคะมีคนกินเนื้อม้าแต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่กิน พ่อเลี้ยงกินเพราะว่ามันมีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นบางซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้นนะคะ Sirin เคยชิมแล้ว Sirin ไม่ชอบเพราะกลิ่นสาบมันจะเยอะรสชาติและรสสัมผัสมันไม่ได้ชวนกินขนาดนั้นแต่ถามกินได้ไหมก็กินได้แต่ไม่ชอบนะคะวิธีการผัดนะคะ Sirin บอกอีกทีหนึ่งเหมือนกับที่ Sirin ผัดปอเปี๊ยะไส้ไก่ไส้เนื้อเลย Sirin ขอข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะคะเดี๋ยว Sirin ผัดเสร็จห่อเสร็จทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาชิมพร้อมกันเลยค่ะว่าปอเปี๊ยะไส้เป็ดรสชาติจะเป็นยังไงจะขายได้ไหมมันจะอร่อยไหมว่าสาบขนาดเนี้ยอันนี้เป็ดเมืองนอกเป็ดบินได้นะไม่ใช่เป็ดปักกิ่งบ้านเรานะคุณเอามาลองจ้ะ
เช้านี้ที่ตลาดอุณหภูมิลบหนึ่งองศา อากาศเย็นจัด ถังแก๊สทางซ้ายมือเป็นถังแก๊สปกติที่เราใช้ประจำนะคะ พอถังแก๊สเขาเย็นมากๆอ่ะเหมือนตัวแก๊สอะค่ะมันจะไม่ออกมาแล้วทำให้ไฟหลีลงหลีลงแล้วก็ดับไปเลย เราต้องเปลี่ยนถังแก๊สนะคะถังแก๊สทางขวามือเป็นถังแก๊สที่สามารถวางไว้นอกบ้านได้สามารถทนต่ออากาศหนาวได้อากาศเย็นได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ Sirin ไม่รู้ค่ะจนกระทั่งพ่อเลี้ยงมาบอกนะคะว่าถังแก๊สที่นี่มีสองแบบเออคุณผู้ชม Sirin ก็กลัวมันจะเย็นจัด Sirin ก็เอากล่องมาห่มให้อีกเอ้า <laughs> คุณผู้ชมทดสอบ ปอเปี๊ยะเป็ด เป็ด กาน่าเป็ด
Pet.
ไม่เผ็ดนะเป็ด เป็ด เผ็ด
Pet. Pet. Pet.
เป็ด
Canard qui pique, ça fait pet, pet.
Encore une fois, bien à côté. กาน่า
Canard qui pique.
อีปิกกาน่าเผ็ด
Pet, pet.
เป็ด
Pet, pet.
เป็ดเผ็ด เป็ดเผ็ด ดิ
Pet, pet. Pet, pet. Pet, pet.
เป็ด เผ็ด
Pet.
เออ
Pipette. Pareil, non? Pet.
<laughs> Non, c'est pas pareil.
C'est pipette. Pet,
เป็ด
Pipette, c'est cul.
โนเป็ดเซกาน่า
Pet, pet.
เป็ดองไตองดีเป็ด เป็ด เอรสสปิกเผ็ด <laughs> เป็ดเผ็ด
Pet, pet. Pipette.
Elle devait passer.
Qu'est-ce que tu penses?
Il fait pas encore chaud en tous les cas.
Mmh.
C'est du temps de saison, hein.
Ouais. Il n'y aura pas euh, vingt-cinq degrés tout de suite.
Non.
C'est loin.
On est loin.
Tu vas pas aller dans la piscine. On va continuer à faire connu.
Bon.
Tu sens canard?
Pas trop.
Mm.
C'est bon quand même.
Bon, Rémi.
Allez. À plus.
มันอร่อยนะ มันคือรสชาติปอเปี๊ยะแต่เราไม่ได้รสรสเนื้อของของเป็ด นี่ใส่ซิลินใส่เป็ดเยอะแล้วนะ ฟิก็มันได้กลิ่นเป็ดนิดนึง มันได้กลิ่นเครื่องอ่ะ Tu sens quoi?
On sent un peu le canard, mais c'est pas...
Mais c'est pas waouh.
Ouais, c'est pas waouh, c'est ça.
อืม
Ça vaut pas le coup d'utiliser du canard qui coûte cher.
อืม
Salut, ça va?
Bonjour.
Ça va. Ils sont passés tes parents. Ils sont passés tes parents. Dans les deux sens. Par là, puis là, ils viennent de repasser.
<laughs> Et après, par, par là.
Ils sont partis par là.
เลือก
มาถึงช่วงท้ายคลิปค่ะคุณผู้ชม Sirin จะมาสรุปให้ฟังนะคะว่า รู้สึกกับปอเปี๊ยะเป็ดยังไงบ้าง ตอนที่เราเริ่มทำอะค่ะ ตอนนั้นอะเรามีความมั่นใจว่าโอ้โหเดี๋ยวปอเปี๊ยะเป็ดเนี่ยทำเสร็จแล้วกัดออกมาเนี่ย จะแบบว้าวมากๆ มันเป็นปอเปี๊ยะที่แปลกไปอีกอย่างหนึ่งมีรสชาติเป็ด Sirin อะมั่นใจเลยว่าลูกค้า Sirin ไม่เคยกินปอเปี๊ยะไส้นี้มาก่อนในชีวิต และ Sirin ก็มีความคาดหวังว่าโหพอกัดเข้าไปแล้วมันจะต้องแบบว้าวปอเปี๊ยะเป็ด ประมาณเนี้ยแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วพอทำเสร็จเราลองมาชิมดู Sirin ไม่ได้ใส่เป็ดน้อยนะจ๊ะ Sirin ใส่ไส้เยอะนะใส่เยอะทุกไส้อะ Sirin อะมันไม่ว้าวรู้แหละว่านี่คือปอเปี๊ยะเป็ดแต่มันไม่เหมือนที่เราคิดไว้เราคิดว่ามันจะต้อง ดีกว่านี้อร่อยกว่านี้ สิรินลองให้คนอื่นชิมดูแล้วเขาก็บอกว่าอร่อย แต่รู้สึกว่ามันยัง ไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกอะคุณผู้ชมวันนี้สิรินก็เลยขอให้ลูกค้าประจำเนี่ยเอาไปชิมให้หน่อย แล้วบอกมาจากหัวใจเลยว่ามันโอเคไหม เธอชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหน ช่วยโทรมาบอกหน่อยได้ไหมลูกค้าสิรินก็น่ารักรับไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะชิมแล้วก็จะโทรมาบอกสิรินให้ลูกค้าประจำไปทั้งหมดสามท่านถ้าสามท่านนี้นะคะพูดเหมือนกันว่าขายได้อร่อยแล้วได้รสชาติเป็ดแล้ว สิรินจะทำขายอาทิตย์หน้านะคะเพราะอาทิตย์หน้าเป็นอาทิตย์สุดท้ายของปีแล้วที่สิรินจะขายของสิรินก็จะถือว่าโอเคไม่เป็นไรต้นทุนเราสูงหน่อย ไส้ปอเปี๊ยะเป็ดเนี่ยแต่เราอยากจะคืนกำไรให้ลูกค้าให้ลูกค้าได้กินอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ได้กินของดีจริงๆปอเปี๊ยะเป็ดที่สิรินทำรอบเนี้ย รสชาติอะมันยังไม่เด่นพอน่าจะเป็นเพราะว่ามันได้คลุกเคล้ากับน้ำมันหอย น้ำผักน้ำซอสน้ำอะไรอะ่ะมันกลบกลิ่นเป็ดไปหมด รอบหน้าสิรินจะผัดไส้ ต่างหากผัดเป็ด ต่างหากเป็ดเนี่ยสิรินก็จะไปคลุกปรุงแค่เกลือ พริกไทยเพื่อให้ดึงรสชาติเป็ดขึ้นมาแล้วก็เอามาผสม ในถาดผักตอนที่ถาดผักเย็นแล้วนะเอาผสมคลุกเคล้าด้วยมือ แล้วลองห่อทอดแล้วชิมใหม่ว่าจะดีกว่าเดิมไหมถ้าอาทิตย์หน้าคุณผู้ชมได้เห็นคลิปปอเปี๊ยะไส้เป็ดแสดงว่าผ่าน ลูกค้าชอบแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้มีโอกาสเห็น คลิปปอเปี๊ยะไส้เป็ดนั่นแสดงว่าแป๊ก ไม่ผ่านอาจจะฝีมือการทำของเรายังไม่ดีก็เท่านั้นเองนะคะสิรินก็รอลุ้นอยู่ว่าเนี่ยเมื่อไหร่ลูกค้าจะโทรมา ฝากติดตามด้วยนะคะและอาทิตย์หน้าอาทิตย์สุดท้ายของปีแล้วสิรินจะออกเมนูใหม่ๆมาอีกขาดทุนแม่ไม่ว่าเสียหน้าแม่ไม่ยอม ทิ้งท้ายทิ้งทวนของปีคืนกำไรให้ลูกค้าคุ้มๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะโอ้โหวัวอาเบียนโต